สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนิสิทธิชัยนะฮะ สวัสดีแฟนๆ ชอบรถทุกคน นอกจากที่ Toyota เนี่ยเปิด Toyota Hilux Revo ครบทุกรุ่น คราวนี้ผมก็จะขอพามาดูตัวเตี้ยแต่งซิ่งที่หลายๆ คนชอบนะก็คือตัว Z Edition มาดูกันฮะว่ามันแตกต่างอะไรกับใครยังไงบ้าง นี่ขอให้ดูภาพโดยรวมด้านหน้าก่อน ก็ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยแตกต่างจากตัว Rocco ตัว Prerunner ตัว 4 ประตูโดยสิ้นเชิงนะก็คืออย่างแรกเลย ชุดไฟเนี่ยให้เป็นไฟสูงต่ำแบบธรรมดานะฮาโลเจนพร้อมโคม reflector นะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว โอเค ประมาณนี้นี่คือเป็นชุดไฟฮาโลเจนเลย ด้านหน้า โอเค ตรงนี้คล้ายกันนะ นี่คือดีไซน์ของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม แต่ผมว่ามันโครเมียมมันดูรมดำนะ มันแตกต่างกับตัว Prerunner หรือตัวน่าจะตัวเหมือนคล้ายๆของตัว Rocco ที่มันออกเป็นเงาเงาดำๆ นอกนั้นโดยดีไซน์ด้านหน้านี่ฮะเหมือนกันไหมฮะ เหมือนอยู่นะ นี่คือความแตกต่าง แล้วก็นี่คือดีไซน์ของทรงตัวเตี้ยนะฮะเบ้าไฟตัดหมอกไม่ให้ไม่มีนะ เป็นไม่มีไฟตัดหมอกแต่ว่ามีการตกแต่งดีไซน์คล้ายๆ Prerunner เลย นี่ฮะตัว Z Edition โอเค โดยรวมด้านหน้าเป็นไงมั่ง ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Revo ในโฉมนี้มันสวยขึ้น ใน Z Edition มันก็ส่งผลมาถึงจะเป็นตัว Z Edition ที่เป็นตัวเตี้ย แต่นี่คือตัวท็อปสุดของ Z Edition นะ คือราคา 747,000 บาท วันนี้เพิ่งเห็นว่าอันนี้มาดูฮะอยากให้โฟกัสตรงนี้เลย อันนี้คือตรงตัวชุดไฟหน้าของ Z Edition ซึ่งมันแปลกมากนะ มีพลาสติกยื่นออกมา ให้ผมทายนะฮะ มันก็คือตรงแบบพอเวลาไฟ นี่เป็นน่าจะเป็นไฟหรี่หรือแล้วก็ไฟเลี้ยว ซึ่งเวลาออกมาเนี่ยมันน่าจะสะท้อนมาให้คนเห็นถึงมุมนี้ เนี่ยนี่คือดีไซน์ที่แตกต่างของตัวชุดไฟ แปลกดีนะ มันยื่นออกมาเป็นนูนอย่างนี้เลย โอเคครับ มาดูด้านข้างกัน นี่ฮะด้านข้างตัว Z Edition ให้โป่งนะฮะ ซึ่งในตัว Prerunner ไม่ให้ตัว Rocco ให้ แต่ให้นี่ให้โป่งล้อนะฮะ แต่เป็นโป่งล้อสีเดียวกับตัวถังอย่างนี้ คันนี้เป็นสีขาว super white มั้งฮะ ถ้าสีขออภัยนะพี่นะ แต่เป็นสีขาวมันมีสีขาว2แบบ ก็นี่ฮะตัว part ให้เป็นแบบเดียวกับตัวถัง ซึ่งเนี่ยแบบตัวเตี้ยก็ให้ซุ้มล้อทรงเดียวกัน แต่ว่ามันเป็น part อีกแบบ ที่เป็นสีไม่ใช่สีดำล้อแม็กเปลี่ยนนะฮะ ล้อแม็กเนี่ยให้เป็น Dunlop นะ ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วให้ยางดันลอปนี่คือธรรมดาเลย basic ล้อแม็กธรรมดานะฮะ ลาย 6 ก้านคู่ มีความแตกต่างดูดีไซน์ของตัว Z Edition นะฮะ ตัวกระจกมองข้าง ไม่มีไฟ นี่ฮะที่ผมคิดว่าตรงชุดไฟหน้าที่มันเป็นนูนออกมาเนี่ยเพราะว่ากระจกมองข้างของด้านตัว Z Edition เนี่ยไม่มีไฟเลี้ยว ปกติแล้วถ้าคุณดีไซน์ตรงไฟหน้าเนี่ย ให้มันสวยมันสวยยังไงก็ได้ แต่ว่าปกติไฟเลี้ยวมันจะมองไม่ค่อยเห็นจากด้านข้างใช่ไหมฮะเขาก็จะมาวางไฟเลี้ยวเพิ่มตรงที่กระจกมองข้าง แต่เมื่อคันนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาจึงออกดีไซน์ตรงไฟหน้าเนี่ยให้ เห็นจากหลาย ๆ มุมคือไฟเกิดไฟเลี้ยวนั่นเอง เห็นจากด้านข้าง นี่คือเหตุผลนะ ผมว่าที่มันเป็นดีไซน์นี้ มือจับให้เป็นสีดำด้านๆนะฮะ ด้านท้ายก็จะเห็นว่า ลดความสวยลงไปเยอะเลยนะ กับชุดไฟที่ไม่ได้เป็น LED tail light อันนี้ก็จะเป็นฮาโลเจนแต่ทรงเหมือนกันนะ นี่นะฮาโลเจนนี่ไฟถอยไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ทรงเหมือนกันนะแต่ว่าลดความสวยไปเยอะมีครีบไล่อากาศนิดหน่อย มือเปิดจากเดิมที่เป็นสีโครเมียมสำหรับตัว Z Edition ให้เป็นสีดำ มีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบรมดำนี่คือโดยรวมของตัว Z Edition นะฮะ กระบะตัวเตี้ยพันซิ่งดูภาพโดยรวมสวยถูกใจไหม คุณตัดสินเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในของตัว Z Edition เป็นยังไงบ้าง นี่คือตัว Z Edition ตัว Z Edition ผมจะบอกว่าความดีมันคือเป็นกระบะพันเตี้ยใช่ไหมก็จะมีให้เลือกทั้งตัว 2 ประตู ตัวแคปครึ่ง แล้วก็นี่คือตัว 4 ประตู ตัวท็อปสุดคือตัว 700,000 กว่า ให้เป็นเกียร์กระปุกหมดนะ ต่อให้เป็นตัวท็อป เอ๊ผมไม่แน่ใจมีรุ่นย่อยที่เป็นออโต้ไหมนะ แต่นี่ตัวท็อปสุดให้เป็นเกียร์กระปุกนะ ก็จะเห็นว่าคันเกียร์เป็นดีไซน์แบบนี้มีหนังหุ้มแล้วก็มีเบาะมี 6 เกียร์ แล้วมีเกียร์ R อีกอันหนึ่งนะ เป็น 7 เกียร์ ในโหมดเกียร์กระปุกก็ยังมี Eco Mode Power Mode ให้ ภายในทั้งหมดเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าแต่เบาะผ้านี่ก็ดูดีนะ เบาะผ้าค่อนข้างแข็งแรงนะจะมีลายที่แบบไม่ค่อยลื่นนะเห็นไหมผมลองดูมันมีความสาก ทรงเบาะเหมือนการรับ ออปชั่นมันภายในก็จะเห็นว่าเป็นแอร์แบบ manual นะ หมุนมือเอาแบบนี้คลาสสิกไปหน้าจอนี่ก็ประมาณ 7 หรือ 8 นิ้วนะฮะ ก็นี่จะเป็นอีกวิทยุหนึ่งไปเลย มือหมุนสัมผัสได้ด้วย แล้วก็มีแบบเป็น hotkey เชื่อมต่อกับ USB ได้เนี่ยด้านบนข้างหน้าเนี่ยเป็นสีวัสดุสีเงิน แล้วก็ยังตกแต่งที่เป็น basic เหมือนกันคือล้อมกรอบตรงตัว Infotainment เนี่ยเป็นสีดำ gloss ชุดแอร์ชุดไฟดีไซน์เดียวกันเลย แต่ว่าใช้เป็นวัสดุสีเงินนะฮะ ปุ่มนี้ผมคิดว่ามันคงเรืองแสงเป็นสีฟ้านะถ้าเราเปิด โอเค ตัวนี้เหมือนกันทั้งหมดเป็น พลาสติกแข็งอัดลายหนังนะฮะ อันนี้ฝั่งนี้ดูดีเชียว คือ ยังมีที่วางแขนเป็นผ้าปุ่มเปิดกระจกให้ออโต้1ตำแหน่งนะฮะ เป็นที่เปิดเป็นโครเมียม แต่ว่ามีการตกแต่งที่ ประตูเนี่ยเป็นสีดำกลอส ให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยสำหรับตัวท็อป หน้าจอเป็นเรืองแสง สีขาวแดง ตรงกลางเป็นจอ TFT ก็แบบเดียวกับตัว Prerunner นะฮะนี่แบบเดียวกัน โอเค ไม่ได้ให้กระจก ไม่ได้ให้ไฟสำหรับกระจกสองหน้ามาแต่มีกระจก โอเค นี่ฮะ ดูโดยรวมดีไซน์ของตัว Z Edition สำหรับกระบะพันซิ่ง ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็จะบอกว่าของตัว Z Edition ผมว่า พอเขาเลื่อนเบาะมาเนาะ มันก็มีความกว้างแบบในตัวถัง 4 ประตูแหละฮะเนี่ยก็นี่เลื่อนเบาะมาจนสุด ก็ถือว่ากว้างนะ ถือว่า ตัว legroom ผมเนี่ยขาเนี่ยชนกับเบาะหน้าทั้งที่เลื่อนมาสุดแล้ว แต่ว่าไม่ได้นั่งอึดอัดหรือว่าชนอะไรมากนะฮะ ได้อยู่ นี่ก็ให้ที่เกี่ยวมาแบบเดียวกับตัว Rocco เลย ที่เกี่ยวของประตูที่เกี่ยวเบาะด้านหลัง มีช่องเก็บเป็นผ้า แต่ว่าไม่มีแอร์ตอนหลังนะฮะ พนักพิงให้ครบ 3 ตำแหน่ง มีคาร์ซีทให้ด้วย 2 ตำแหน่ง โอเค มีที่เกี่ยวเหมือนกัน เบาะผ้า โอเคฮะ สัมผัสดี ตรงที่เป็นที่นั่ง 2 คนเนี่ย ก็จะมีการ แบบเป็นลายผ้าที่หนืดๆนะฮะ ส่วนตรงอื่นก็จะเป็นผ้ามันๆลื่นๆหน่อย ปกติ ก็มีการตกแต่งแบบกอส โอเค โดยรวมสำหรับตัว Z Edition มาเนี้ย เดี๋ยวมาสรุป ของ Z Edition กัน โอเคครับ ก็หลังจากที่ได้ชมทั้งดีไซน์ภายนอกภายในรวมถึงข้อมูลของเรา Z Edition นะ ผมก็จะบอกว่าตัว Revo Z Edition เนี่ย ก็เป็นกระบะเฉพาะทางอีกทางนึงนะ ที่สำหรับคนที่ไม่ชอบกระบะยกสูงก็คือกระบะพันเตี้ยนะ มีให้เลือกตั้งแต่ตัว 2 ประตูแคบครึ่งจนถึงอย่างคันตัวนี้ท็อปสุดเนี่ยคือตัว 4 ประตู ราคาสุดสูงสุดนี่คือ 747,000 บาท ดีไซน์มีความแตกต่าง จาก ทั้ง Rocco ทั้ง Prerunner ทั้งนี่ทุกอย่างเลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนึงนะสำหรับคนที่สนใจในความเป็น Z Edition นะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติม เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงที่นี่นะ ขอฝากเว็บไซต์เราเว็บ chobrod.com เป็นเว็บที่รวมศูนย์รถยนต์มือ2นะ มีให้เลือกมากกว่าพันคัน หารถที่ถูกใจได้ก็ที่ chobrod.com ของเรานี่แหละฮะ และถ้าอยากเสพข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์นะ ไปที่เว็บไซต์ข่าวรถของเรา เว็บไซต์ข่าวรถ .com ของเรานะฮะ สุดท้าย ขอให้ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้กดเป็นกำลังใจแล้วนะ ติดตามเรากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ หรือข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงการพรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะฮะ ที่ channel chobrod .com โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ